สวัสดีค่ะ Pakkie Davie นะคะ วันนี้ก็มาเล่นเกมรักต้องห้ามต่อเนาะสำหรับวันนี้เป็นความลับนะคะ ซึ่งก็กำลังจะขึ้นตอนที่ 20 ใน part หน้านะ วันนี้มาดูเรื่องราวของความลับก่อนที่จะขึ้นตอนที่ 20 นะคะ โอเคมา ก็ดำเนินเรื่องกันเลย ตอนนี้เราเลือกได้นะคะ โอเค เพราะว่าเลเวลความรักเราเกินไปเยอะมาก จบเกมได้แล้วนะ 1,500เนี่ย มา เรื่องราวความลับนะคะ อันนี้คือเสียงของชื่ออะไรนะชูตะอันนี้เป็นเสียงของชูตะนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะทำเสียงเป็นชูตะแทนแล้วกันเนาะ
เบกกี้โทรหาฉัน เธอไม่ได้ฟังดูร่าเริงเหมือนที่เคยเลย และเธอก็พูดด้วยน้ำเสียงที่ฟังเหมือนว่าจะเริ่มร้องไห้ตอนไหนก็ได้อะต้องเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลย ฮ่านึกขึ้นได้ละ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่แป๊กกี้ชวนฉันออกไปข้างนอกใช่ไหม ผมพยายามคิดย้อนกลับไปตอนที่เราเริ่มเดทกันใหม่ๆ แต่ก็เป็นผมตลอดเลยที่ชวนเธอออกไปข้างนอกอ่ะ เธอไม่เคยชวนผมเลยอ่ะ หรือว่านั่นจะเป็นสิ่งที่เคยเป็นมาตลอดนะ ถึงยังไงนะสำหรับผมการที่ได้มีความสุขจากการที่แป๊กกี้ชวนออกไปข้างนอกนะมัน <sighs> ผมตกหลุมรักเธอเข้าแล้วอ่ะ มันคงจะไม่มีผู้หญิงคนไหนนะที่ต่อต้านผมได้มากกว่าแป๊กกี้แล้วแหละ นี่เป็นสิ่งที่ผมคิดขณะที่เตรียมตัวออกไปข้างนอก
เดี๋ยวนะนี่บ้านมันเหรอ <laughs> นึกว่ามันอยู่ในร้านอะไรสักอย่าง
ก่อนที่ผมจะมาเดทกับแป๊กกี้ มีช่วงหนึ่งที่ผมเอาแต่เล่นสนุกนะ ถึงกับว่าผมไม่มีนิ้วพอที่จะนับจำนวนผู้หญิงได้เลย
เจ้าชู้นี่วะ
มันเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับผมที่จะเดทกับผู้หญิงคนหนึ่งขณะที่นอนกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งอะนะ
ไอ้ยะ หล่อเลือกได้
แต่ตอนนี้ในความคิดของผมนะมันมั่นคงมากขึ้นแล้ว ผมไม่สามารถพูดได้ว่าผมดีอะนะ แต่ผมหมายถึง ผมเป็นหนุ่มสุขภาพดีนะรู้ไหม
หนุ่มสุขภาพดี <laughs> สามารถมีอะไรได้หลายๆวันหลายๆวันหลายๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยผิดใช่โอเคมา
แต่ระยะหลังเนี่ยผมเปลี่ยนไป ตอนนี้ผมไม่อยากจะนอนกับผู้หญิงคนไหนเลย แค่กับแป๊กกี้คนเดียวเท่านั้น
ดีใจจุงเบย <laughs> ฉันนี่รู้สึกเหมือนมีอิทธิพลกับผู้ชายอ่ะรู้สึกดี
ผมรู้สึกเหมือนกับว่าเมื่อก่อนความรู้สึกแบบนั้นมันได้ระเบิดออกไปนะ เหตุผลที่แป๊กกี้ไม่ให้ผมจูบเธอ อาจเป็นเพราะพี่ชายของเธอก็ได้นะ หลังจากที่ผมคิดแบบนั้นน่ะ ผมก็หยุดสิ่งที่ผมทำอยู่ไม่ได้เลย ย้อนกลับไปตอนนั้นน่ะ ถ้าผมบังคับนะ นั่นคงจะเป็นจุดจบความสัมพันธ์ของผมกับแป๊กกี้แล้ว พอผมคิดถึงเรื่องนั้นนะผมดีใจที่พี่ชายของแป๊กกี้มาหลังจากนั้นนะ ผมยั้งใจตัวเองได้ค่อนข้างดีเลยแหละ ผมอยากจะชมตัวเองว่าผมดีแค่นั้น
อีนี่หลงตัวเองนี่หว่า
ไม่ว่าผมจะใช้เงินไปกับพวกของขวัญแล้วก็เที่ยวไปมากแค่ไหน เธอคงจะไม่มีความสุขเท่าไหร่ ผมคิดว่าเธอจะมีความสุขเรื่องอพาร์ตเมนต์นะแต่มันก็ไม่ดีเหมือนเดิมอะนะ ผู้หญิงทั้งหมดที่ผมเคยมีจนถึงตอนเนี้ยคงจะมีความสุขเวลาที่ได้กระเป๋าแบรนด์เนมใหม่ๆ หรือว่าชวนพวกเธอไปเที่ยวเมืองนอกอะ ถึงแม้ว่าพวกเธอทั้งหมดจะมีความสุข ถ้าผมแค่ใช้เงินกับพวกเธอ แต่แป๊กกี้น่ะตรงข้ามเลย
ไอ้ยะฉันเป็นคนดีไง
ลืมเรื่องมีความสุขไปได้เลย เธอคงจะแค่ยิ้มนิดๆแล้วก็ดูเป็นทุกข์นิดหน่อย เธอกำลังเดทกับผมนะ ดังนั้น เธอควรที่จะไม่ชอบผมให้น้อยที่สุดใช่ไหม หรือบางทีเหมือนกับที่ผมเล่นสนุกกับผู้หญิงในอดีตที่ผ่านมา บางทีแป๊กกี้อาจจะเล่นสนุกอยู่กับผมก็ได้นะ
จริง <laughs> ฉันเล่นสนุกอยู่กับเธออ่ะเพราะว่าใจฉันให้พี่ชายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเธอเป็นแค่แบบทางผ่านนะชูตาเออก็ต้องเข้าใจนิดนึง โอเคต่อ
ไม่ใช่ แป๊กกี้ไม่เจ้าเล่ห์ขนาดนั้นหรอก อีกอย่างนะ ถ้าเธอเป็นผู้หญิงแบบนั้นนะผมคงจะไม่ได้ดึงดูดอะไรเธอมากไปหรอก ตอนนี้เมื่อผมคิดถึงเรื่องนี้ ครั้งแรกที่ผมเห็นแป๊กกี้นะ เธอแตกต่างจากสภาพแวดล้อมที่รื่นเริงรอบตัวเธอเลยด้วยซ้ำ แล้วก็รู้สึกเย็นชานิดหน่อยด้วย สิ่งที่ผมคิดครั้งแรกที่ผมเห็นแป๊กกี้นะก็คือเธอเป็นสาววาย <laughs>
เธอเป็นสาววิเศษ โอเคนี่จบแค่นี้อ่ะ โอ้โหนี่บ้านมันใช่ไหม <laughs> รู้กว่าโซโนเบะอีก
วันนั้นเนี่ยมีงานเลี้ยงหรู ผมลืมแล้วว่าที่ไหนนะ แต่ลูกสาวของบริษัทใหญ่แห่งหนึ่งก็ก้าวเข้าอายุ 20 ปี ก็เลยมีงานเลี้ยงเพื่อเฉลิมฉลอง ผมเป็นลูกชายของครอบครัวโคจิมะและผมก็ไม่ชอบงานเลี้ยงด้วย แต่ผมก็ไปร่วมงานเลี้ยงนั้นนะเพราะผมถูกเชิญ
<coughs> อันนี้เสียงผู้หญิงคนหนึ่งใครวะผู้หญิง เออไม่ใช่คุณชูตะใช่ไหมเนี่ย คุณก็ถูกเชิญเหมือนกันเหรอคะ
มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาคุยกับผมนะ ผู้หญิงที่ผมคงจะใช้เวลาอยู่ด้วยแค่คืนเดียว ผมเลยทักทายเธอไปงั้นๆนะอย่างที่ผมเคยทำมาตลอด
เออนึกขึ้นมาได้นะฉันได้ยินว่าลูกสาวของครอบครัวโซโนเบะก็จะมาวันนี้ด้วยนะคะ
ลูกสาวของครอบครัวโซนาเบะน่ะเหรอ ผมไม่เคยเจอเธอเลย แต่ได้ยินเรื่องของเธอด้วยนะ ประธานของบริษัทโซนาเบะแต่งงานใหม่กับผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุน้อยกว่าเขาตั้ง20 ปีเนี่ย แล้วผู้หญิงคนนั้นก็มีลูกด้วย ที่จริงนะตอนงานแต่งเนี่ยมีผู้ชายบางคนรอบตัวผมพูดว่าเธอแค่อยากได้มรดกอะที่จริงแล้วเธอควรจะแต่งงานกับเขาเพราะว่าเธอสนใจเรื่องเงินของเขาเลยนะ เพราะว่าเธอเป็นลูกสาวของผู้หญิงคนนั้นไง ผมเลยรู้จักเธอในระดับหนึ่งเลย ถ้าผมอวดรวยต่อหน้าเธอนะ เธอน่าจะเล่นกับผมนะ
อ๋อนี่มันคิดอย่างนี้ไหมมันก็เลยจะเล่นด้วยกับเรา
นี่คุณรู้จักกับลูกสาวคนนั้นเหรอ ผมไม่เคยเห็นเธอเลยอะ
อ๋อเป็นไปได้ไหมที่คุณสนใจลูกสาวของครอบครัวโซโนเบะนะ
คุณนิดนึงอะครับ
แต่ฉันแปลกใจจังคุณพยายามที่จะทำความรู้จักกับใครก็ได้ที่เป็นผู้หญิงน่ะเหรอ
พูดแบบนั้นก็น่ากลัวสินะครับ ผมก็ไม่ได้ปฏิเสธด้วยสิ
ดีค่ะเพื่อนของฉันคนนึงน่าจะรู้จักเธอน่ะฉันจะถามให้นะ
ผู้หญิงคนนั้นน่ะเดินไปกับเสียงก๊อกแก๊กของส้นรองเท้าของเธอนะขณะที่รอผู้หญิงคนนั้นเดินกลับมาผมได้แชมเปญมาแก้วหนึ่งแล้วก็มองไปรอบๆหอประชุมพร้อมกับหลังที่พิงฝาอยู่
พิงฝานี่มันพิงผนังปะ
หลังจากที่ดูลูกสาวของโซโนเบะแล้วบางทีผมอาจจะได้ชวนใครสักคนเข้าโรงแรมแล้วล่ะ ผมดื่มแชมเปญที่ไม่ได้ดีอะไรมากนักหรอกนะจากนั้นผมก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนเด่นอยู่ในห้องงานเลี้ยง นั่นใครอ่ะ
คานะปะ <laughs> เห็นเด่นหรือว่าเรา <laughs> เพราะว่าเราก็สวยเหมือนแม่ไง
คนส่วนมากที่มางานเลี้ยงเป็นคนที่ผมจำหน้าได้นะแต่โดยเฉพาะผู้หญิงคนนั้นนะที่ผมไม่คุ้นหน้าเลย ผู้หญิงคนนั้นยืนหลังพิงฝาเหมือนกับผมและพี่กำลังดื่มแชมเปญด้วยท่าทางที่ดูเบื่อๆนะ
เราแน่นอนอ่ะ
เป็นสาวที่พิเศษอะไรอย่างนี้
<laughs> พิเศษอะไรเนี่ย
ผู้หญิงส่วนมากที่มางานเลี้ยงต่างก็มาหาสามีกันทั้งนั้นนะ
ไอ้ยะ
ผู้คนจากสังคมชั้นสูงอะมารวมตัวกันก็เพื่อแบบนี้
<laughs> มาเรื่องอย่างนี้ จ้ะ
ผู้หญิงคนเมื่อกี้คิดที่จะชวนผมไปข้างนอกแน่ๆเลยคงจะเป็นเหตุผลที่ทำไมเธอถึงดูไม่ค่อยมีความสุขนะพอผมพูดถึงเรื่องของครอบครัวโซโนเบะ เธอใส่ชุดกระโปรงสวยนะแต่รู้สึกว่าเธอจะไม่ชินสักเท่าไหร่
ไอ้ยะนี่สังเกตเราตลอดเลยเหรอ
นี่เธอมางานเลี้ยงโดยที่แซงทำเป็นลูกสาวใครหรือเปล่าเนี่ย ไม่ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะเธอคงจะอยู่ใกล้ผู้ชายไปแล้วล่ะ แต่ผู้หญิงคนนั้นแค่รอให้เวลาผ่านไปแล้วก็ไม่พูดกับใครเลย
ผู้หญิงใครวะ คุณชูตะคะเรื่องลูกสาวของครอบครัวซึนาเบะนะคะ เธออยู่ตรงนั้นนะคะ
เป็นไปได้เหรอเนี่ยนี่คือสิ่งที่ผมกำลังคิดอยู่นะผู้หญิงคนนั้นชี้ไปที่เด็กสาวที่ผมจ้องอยู่พอดีเลย
อาจเป็นเพราะว่าเธอเป็นลูกสาวของสามีคนก่อนนะแต่ว่าเธอดูไม่เหมือนจะคุ้นเคยกับเรื่องแบบนี้สักเท่าไหร่อ่ะ ดีกว่าที่จะใช้เวลากับผู้หญิงแบบเธอเนี่ยนะคะ
ผู้หญิงคนนั้นเข้ามาใกล้ผมแล้วก็พึมพำเสียงหวานใส่ ขอโทษนะครับ บางทีอาจจะเอาไว้คราวหน้าก็แล้วกันนะ ถ้าผมทำตัวเหมือนที่เคยแล้วก็นะ ผมคงจะแอบออกมาจากงานเลี้ยงแล้วก็ไปกับผู้หญิงคนนั้นแล้วล่ะแต่วันนี้ผมไม่ได้รู้สึกแบบนั้นน่ะสิ ผู้หญิงที่ชวนผู้ชายด้วยน้ำเสียงเกลี้ยกล่อมและผู้ชายที่โดนพวกเขาหลอกนะ ผมสนใจลูกสาวของครอบครัวซูโนเบะที่มองคนเหล่านั้นอย่างเย็นชา
แล้วไง เข้ามาจีบเรา
สวัสดีครับ
เราล่ะเอ๊ะ
พอผมเข้าไปคุยกับเธอลูกสาวของครอบครัวโซโนเบะก็มองผมเหมือนกับว่าเธอตกใจ น่ารักดีนี่ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่าคะ ดูท่าทางไม่พอใจแล้วก็ระมัดระวังตัวด้วยนะ เธอเลยมองหน้านิ้วคิ้วขมวดกับผมเนี่ย ผมชูตะโคจิมะครับ คุณชื่ออะไรล่ะ ไม่ว่าใครจะมาระวังตัวแค่ไหนเนี่ย หลังจากที่ผมบอกชื่อตัวเองไป ธรรมดาคนไหนก็จะเปลี่ยนท่าทางโดยสิ้นเชิง ไม่ว่าผู้หญิงปกติธรรมดาคนไหนก็จะเปลี่ยนท่าทางไป ไม่ว่ายังไงเธอกับแม่ของเธอคงตาแพรวๆกับสมบัติของครอบครัวโซโนเบะสินะ ถ้าอย่างนั้นเธอควรจะยอมรับคำเชิญของผมด้วย แต่ไม่ว่าผมจะรอนานแค่ไหนก็ไม่มีคำตอบกลับมาจากเธอเลย เป็นไปได้เลยครับที่คุณไม่ได้ยินผมนะ ถึงแม้ว่าเพลงคลาสสิกกำลังเล่นอยู่ในหอประชุมนะมันก็ไม่ได้ดังขนาดนั้นนี่ ผมชูตะโคจิมะครับ คุณคือใครอ่ะ แต่หลังจากที่สาวคนนี้เหลือบมองผม เธอก็เบือนหน้าหนี
<laughs> เราเป็นคนระมัดระวังตัวไง ต้องเข้าใจเนสน้อง
นี่เธอไม่สนใจผมถึงแม้ว่าเธอจะได้ยินผมอย่างนั้นเหรอ นี่คุณทำไมไม่ตอบผมล่ะ คุณจะไม่เป็นมิตรกับผมสักหน่อยอ่ะ
ฉันไม่อยากจะให้ใครมาบอกว่าต้องเป็นมิตรขึ้นกับใครบางคน แล้วคุณก็มาพูดว่าคุณคือใคร คนอื่นที่เพิ่งกับคนอื่นที่เพิ่งจะรู้จักกันเหรอคะ
เอ๊ะ แม้ว่าผมจะตกใจกับคำพูดของผู้หญิงคนนี้นะ เธอไม่รู้จักตระกูลโคจิมะเนี่ยนะ ไม่สิ ถ้าเธอเป็นคนที่อยู่ในสังคมชั้นสูงไม่มีทางหรอกที่เธอจะไม่รู้จักผมนะ ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นลูกของสามีคนก่อนนะ เธอก็น่าจะรู้จักเรื่องของบริษัทบ้างสิ ทำไมคุณไม่เรียนรู้เรื่องมารยาทสักหน่อยอะฮะ ถ้าคุณไม่อยากนะคุณก็จะไม่ได้มา ไม่ได้ผู้ชายสักคนเลยรู้ไหม
ไม่มีเหตุ โทษที <laughs> ไม่มีเหตุผลที่คุณจะต้องกังวลเรื่องนั้นนะคะ
ไม่ว่าผมจะพูดอะไรเธอก็ตัดบททันทีเลย ฮะ เธอไม่น่ารักซะเลย ถ้าคุณเอาใจผมหน่อยนะ ผมจะซื้อทุกอย่างคุณชอบเลยรู้ไหม เพชรพลอยกระเป๋าแบรนด์เนมผมให้ได้หมดนะ แล้วทำไมไม่น่ารักกับผมหน่อยล่ะ มันอาจจะเป็นครั้งแรกที่มีผู้หญิงพูดจารุนแรงกับผมนะ แต่ผมไม่ได้เข้าใจ เธอเป็นคนเดียวที่ผิดที่พูดอะไรแบบนั้นออกมา
คุณพูดว่าคุณจะให้อะไรก็ได้ที่ฉันต้องการใช่ไหมคะ
อะไรเหรอ
ฉันเคยบอกว่าฉันอยากได้เพชรหรือกระเป๋าเหรอคะ ฉันไม่ได้อยากได้ของพวกนั้นเลย และมันก็คงเป็นการรบกวนที่เราจะต้องรับของแบบนั้นนะคะ
มันรู้สึกเหมือนว่าเธอปฏิเสธผมอยู่นะ ผมไม่รู้ว่าใช้เงินไปกับพวกผู้หญิงเท่าไหร่ แต่ละคนจนถึงตอนนี้ขณะที่เดทกับพวกเขาอยู่ ไม่ว่าพวกเธออยากได้อะไรผมก็ให้พวกเขาหมดเลย นั่นเป็นเรื่องปกติธรรมดากับผมนะ แต่ผู้หญิงคนนี้ ทำลายมันลงอย่างสิ้นเชิงเลย ผมโมโหชะมัดเลย ทำไมผมต้องโกรธผู้หญิงคนนี้ด้วยนะ
ยิ่งกว่านั้นนะ คุณเป็นคนที่น่ารำคาญมาก
แล้วเรามาคบกับผู้ชายคนนี้ได้ยังไงวะ นี่ฉันอ่านบทสนทนากันแล้วแบบดูแบบอคติกันตั้งแต่แรกขนาดนี้นี่แบบไม่น่าจะคบกันได้อะ
เฮ้
ถึงแม้ว่าคุณจะรู้ว่าฉันเป็นใคร คุณก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ คุณกำลังทดสอบฉันเพื่อดูว่าฉันจะลังเลใจไปกับเงินของคุณใช่หรือเปล่าคะ ฮ่าฮ่าฮ่า
ผมไม่ตอบกลับไม่ได้ละ มันก็แค่ผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงหน้าเป็นลูกสาวของครอบครัวโซโนเบะ
อย่าเอาฉันไปรวมกับผู้หญิงพวกนั้น ฉันไม่ใช่ ฉันต่างจากแม่ของฉัน เอ๊ะ
มีผู้หญิงคนเนี้ยพูดไปกำมือสองข้างไปด้วยฮะ ผมรู้สึกเหมือนว่าคำพูดที่เธอเพิ่งจะพูดไม่ได้พูดออกมาเพื่อผม แต่เพื่อตัวเธอเองต่างหาก อย่างที่คิดไว้เลย คนคงจะพูดเลยว่าเยอะเพราะว่าเธอเป็นภรรยาคนที่สองอะนะ ผมคิดว่ามันไม่ได้มีเหตุผลอย่างแน่นอนที่เธอจะโกรธกับสิ่งที่ผมพูดออกไป เธอต่างจากผู้หญิงคนนั้นจริงๆ เธอไม่ได้ง่ายขนาดที่จะนอนเอนเอียงไปกับเงินทองของใครก็ได้ ผมอาจจะรู้สึกมีความสุขนิดหน่อยนะ เพราะเธอเป็นผู้หญิงประเภทที่ผมอยากเจอ
เออ ก็หัดคบคนดีๆซะบ้างนะแก
ถ้าคุณเข้าใจงั้นก็กรุณาไปที่อื่นเร็วๆเลยค่ะ
โอ้โห
ผมชื่อชูตะโคจิมะครับแหม่ชื่อของคุณคือใคร ชื่อของคุณคืออะไร ผมถือดอกกุหลาบสีแดงที่อยู่ในกระเป๋าหน้าอกของสูทแล้วผมก็เริ่มใหม่
ไอ้ยะ นี่ยังไม่ย่อท้อนะ เป็นฉันฉันเดินหนีแล้วจ้า น่ากลัวผู้ชายแบบนี้
เธออ้าปากค้างมาที่ผมเหมือนว่าเธอไม่เข้าใจสิ่งที่ผมทำอยู่ แน่นอนครับ ดอกกุหลาบดอกเนี่ยคือบางสิ่งบางอย่างที่ผมคิดไว้ด้วยนะ แต่ว่าคุณจะไม่พูดว่าคุณจะไม่รับนี่ไว้หน่อยใช่ไหมครับ มันไม่ใช่ของแพงนะ พอผมพูดแบบนั้นงอนๆนิดหน่อย ความรุนแรงที่ผมรู้สึกได้จากผู้หญิงคนนี้ เมื่อครู่ก็หายไปอย่างสิ้นเชิงเลย เธอเริ่มหัวเราะทันทีเหมือนกับดอกไม้ที่เบ่งบาน
โอ้ ฉันว่า ฉันแปลก <laughs> ฉันเป็นผู้หญิงที่แปลกมากเลยอ่ะ นี่แบบยังอุตส่าห์จะหัวเราะ ยังมียังไปหาว่าเขาแปลกอีกตัวเราเนี่ยแปลกมาก คือถ้าเจอคนแบบนี้ฉันวิ่งหนีแล้วจ้า ฉันเดินหนีแล้ว มาต่อดีกว่า
<laughs> คุณนี่แปลกเนาะ
เวลาที่เธอหัวเราะเธอก็น่ารักนะ บางทีอาจมองผมเย็นชามาจนถึงตอนนี้ พอเธอยิ้มให้ผมเธอก็ดูน่ารักมากเลย
<sighs> ฉันแป๊กกี้โซโนเบะค่ะ ฉันพูดอะไรหยาบคายไปก็ขอโทษด้วยนะคะ
เธอยิ้มเบาๆขณะที่พูดไปเหมือนกับว่าหลายสิ่งหลายอย่างได้เกิดขึ้นกับเธอ แป๊กกี้ดูไม่มีฤทธิ์เดชอะไรกับผมเลยหลังจากนั้น
นี่คือที่มาที่เรารู้จักกันนี่นะอ๋อ นี่ยังออกมาคุยกัน เอ๊ะ อีระเบียงนี่มันอีระเบียงที่ introduction นี่หว่า
เราออกจากหอประชุมไปที่ระเบียงเพื่อเปลี่ยนที่ ที่นั่นนะเราคุยกันเป็นทางการน้อยลง โอ้ งั้นพี่ชายของคุณก็อยู่อเมริกาสินะ ตอนนี้พอเธอพูดถึงเรื่องนั้นนะพ่อผมพูดว่าลูกชายของครอบครัวโซโนเบะจะไปทำงานที่สาขานิวยอร์ก แป๊กกี้ไม่ได้พูดอะไรแต่จากนั้นคงจะเกิดอะไรบางอย่างแล้วนะ พอเธอพูดถึงเรื่องพี่ชายของเธอ เธอดูเศร้าขึ้นมาก นี่แป๊กกี้
เอ๊ะ
ทำไมไม่เดทกับผม
เฮ้นี่เพิ่งเจอกันไม่ใช่เหรอวะ
อย่างที่ฉันคิดนะ คุณก็ไปได้กับทุกคนตราบใดที่เขาที่เป็นผู้หญิง
แป๊กกี้พูดแบบนั้นเหมือนว่าเธอขยะแขยงและผมก็รีบปฏิเสธ
จ้ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไม่ ผมไม่สามารถบอกได้ว่ามันได้เป็นแบบนั้นจนถึงตอนนี้
<laughs> อันนี้ก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ดีเนาะก็บอกจริงๆว่าเออเคยทำนิสัยเลวๆมาก่อนจนถึงตอนนี้
ผมไม่ได้พูดแบบนั้นเล่นๆกับคุณนะแป๊กกี้
คุณคงจะพูดแบบเดียวกันนั้นกับผู้หญิงหลายคนที่ผ่านคุณมาใช่ไหม
อย่างที่ผมคาดไว้เลย สารภาพในวันที่เราเจอกันเนี่ยมันเริ่มต้นไม่ดีเลย ผมชักเศร้าแล้วสิ แต่พอผมปฏิเสธผมก็โล่งอกอะนะ ผมดีใจที่เธอไม่ใช่ผู้หญิงประเภทที่จะยอมรับความรู้สึกของใครสักคนที่สารภาพกับเธอในวันที่เขาพบกันหรอก
ฉันจะกลับเข้าไปข้างในนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยว นี่นามบัตรผมนะ
ไอ้ <laughs> มีให้ดามบัตรด้วยอ่ะ
เบอร์กับอีเมลผมเขียนอยู่ในนี้
จ้ะ
ตอนแรกแป๊กกี้จะไม่เอา แต่ผมก็ยัดใส่มือเธอเอาไว้
แล้วฉันแรดถึงขนาดโทรกลับเหรอ
เฮ้ยทำไมผมไม่ขอเบอร์แป๊กกี้มาด้วยเลยนี่ ทั้งหมดที่ผมกังวลคือบอกอีเมลของผมกับแป๊กกี้ แต่ผมลืมขออีเมลของแป๊กกี้ไปเลย ซึ่งมันจำเป็นด้วยนะ เธอมีท่าทีแบบนั้นกับผมในตอนท้ายเลยมีโอกาสสูงที่เธอจะไม่ติดต่อกับผมกลับมานะ หลังจากนั้นก็ไม่มีการตอบกลับมาจากแป๊กกี้เลย ถึงแม้ว่าผมจะรอมา2-3 วันแล้วก็ตาม แต่ตอนที่ผมกำลังหงุดหงิดอยู่นั่นเองผมก็เห็นข้อความจากแป๊กกี้บนมือถือ มันเป็นข้อความทักทายธรรมดา
แล้วเราทักมันทำไปทำไมวะ
แต่ผมได้ข้อความจากแป๊กกี้นะ ผมมีความสุขมาก ผมลืมเรื่องหงุดหงิดหมดไป ผมตอบกลับทันทีแล้วก็ชวนแป๊กกี้ออกไปเที่ยวด้วย แน่นอน ตอนแรกเธอก็ลังเล แต่คุณพูดได้เลยว่าผมยืนการเดินหน้า แป๊กกี้ยอมแพ้แล้วก็เห็นด้วยที่จะเดทกับผม
เอ้ยเรานี่ง่ายอ่ะ ง่ายมาก <laughs> เราเป็นผู้หญิงที่ง่ายมาก
จากนั้นผมก็ไปเดทกับแป๊กกี้ เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ผมสารภาพแล้วเราก็เริ่มเดทกัน
ได้ข่าวว่ารู้สึกจะเดทกัน3 เดือนไม่ตาม introduction ที่ว่า
ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้นานมาแล้วนะ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง มันรู้สึกเหมือนว่าเป็นความทรงจำที่นานมาแล้ว แม้ว่าหลังจากนั้นความรู้สึกของผมที่มีให้แป๊กกี้มันมากขึ้นนะ ฉันอาจจะรีบที่จะทำให้แป๊กกี้เป็นของผมก็ได้ ผมสงสัยว่าความรู้สึกของแป๊กกี้เปลี่ยนไปหลังจากนั้นหรือเปล่านะ กับรถที่หน้าต่างเปิดเอาไว้สายลมตอนกลางคืนที่พัดเข้ามา สิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องที่ผมกำลังคิดถึง
อะไรของแกนี่แกคิดถึงอะไรวะ คือเป็นการเป็นบทที่แปลกมาก เป็นเรื่องราวความลับที่พูดถึงทางฝั่งของชูตะอย่างเดียว โอเค ต่อไปจะเป็นตอนที่ 21 สินะ
งั้นเราไปไหนกันดีอะ
อันนี้คือเรากลับมาหาชูตะ ที่ไหนก็ได้
แม้แต่โรงแรมกันเหรอ
ชวนฉันเข้าโรงแรมแล้ว เฮ้ย เอาจริงเหรอ แป๊กกี้ แป๊กกี้รักจังเลยอ่ะ แป๊กกี้ใช่อ่ะ แป๊กกี้
ฉันเข้าใจ
ทำไมอ่ะ ฉันแรง อาจจะเป็นเพราะหลังก่อนหน้านั้นเรื่องที่ว่านี่แหละ อันนี้คือฉันหรือว่านี่คือใครว่าขอพูดเสียงกันแล้วกัน พอฉันลงจากแท็กซี่อยู่ๆฉันก็รู้สึกถึงบรรยากาศแปลกๆ มาจากกลุ่มคนที่รวมตัวกัน
เกิดอะไรขึ้นกับคนพวกนั้นน่ะ
อันนี้แป๊กกี้จริงด้วย อ๋อนั่นใช่คุณแป๊กกี้โซโนเบะหรือเปล่าอ่ะ เอ๊ะ ใช่ค่ะ แต่ แป๊กกี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ช่วยบอกได้ไหมว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไง อะไรวะ
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อย่าบอกนะว่าเราจะโดนจับแต่งงานกับพี่ชายอ่ะ เป็นไปได้นะ <laughs> โอเค เดี๋ยวมาอ่านต่อในบทที่ 21 นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย